ก็ สวัสดีสมาชิก ที่ไม่สามารถใช้โปรแกรม TS ที่ไม่เคยใช้ อาจจะใช้ไม่เป็น เดี๋ยววันนี้จะมา สอนนะครับ การโหลด TS แล้วก็ใช้งาน TS นะครับ จะได้ติดต่อสื่อสาร ได้สะดวกมากขึ้น ก็จะมีขั้นตอนการใช้งานโปรแกรม TS ก็จะมีทั้งหมด ประมาณ 4 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 นะครับ ก็ โหลด TS ที่ลิงก์นี้นะครับ เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ที่รายละเอียดคลิป ด้านล่าง นะครับ แล้วก็ ขั้นตอนที่ 2 ติดตั้งโปรแกรม TS ที่เราโหลดมาจากขั้นตอนที่ 1 และขั้นตอนที่ 3 ครับ พอเราโหลดมาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำการล็อกอินเข้าโปรแกรม TS นะ พอเราล็อกอินนะครับ มันจะมีให้เราใส่ password ให้ ถามใน clan นะครับ จะไม่พิมพ์บอกข้างนอก ให้ถามใน clan เอา ส่วนขั้นตอนที่ 4 เนี่ย พอเราล็อกอินเข้ามาได้แล้วเนี่ย คนที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยต้องทำการตั้งค่าใหม่ ต้องทำนะ ไม่ทำไม่ได้ ไม่เช่นนั้นเสียงจะรบกวนทั้งทีมเลย แค่นี้เองนะครับ จากนั้นเนี่ย ถ้าเรากลับมาใช้เครื่องเดิม เราก็แค่ล็อกอินเข้ามาเหมือนเดิม แต่ไม่ต้องตั้งค่าใดๆอีก นอกจากไปเล่นเครื่องอื่นที่ไม่เคยเล่น ต้องเริ่ม ต้นทำการโหลดติดตั้งแล้วก็ล็อกอินใหม่ นะครับคราวนี้เรามาดู เริ่มขั้นตอนที่ 1 เลยนะครับ ขั้นตอนที่ 1 โหลด TS ที่ลิงก์นี้นะครับ ก๊อปไป เสร็จแล้ว เปิด เบราว์เซอร์อินเทอร์เน็ต ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็เอาที่เรา Copy เมื่อกี้ มาวาง นะครับ กดคลิกขวา แล้วก็วางครับ แล้วก็ Enter อันนี้หน้าจอพี่ hang นะ แต่ถ้าไม่ hang จะเป็นลักษณะนี้ครับ เดี๋ยวพี่จะ refresh นะครับ หน้าจอที่ไม่ hang จะเป็นแบบนี้นะครับ ขอย้อนไปนิดนึง เมื่อกี้นะครับ Copy ทำยังไงครับ คลิกขวา ตอนแรกเราลากคุมก่อน กดคลิกค้าง แล้วลากมานะครับ บางคนอาจจะไม่เป็นนะ ก็บอกไว้ แล้วปล่อยครับ จะเป็นสีคุมแบบนี้ เสร็จแล้วเอาเมาส์มาตรงนี้ครับ คลิกขวาทีเดียว เลือก Copy นะครับ Copy Copy เสร็จปุ๊บไปที่ ก็ไปตามอย่างที่พี่บอกเมื่อกี้เลยว่าไปที่เบราว์เซอร์อินเทอร์เน็ต แล้วก็คลิกขวาที่ช่องนี้นะครับ แล้วเลือกวาง ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น paste นะครับ paste วาง ทีนี้พอน้องเข้ามาในนี้ปุ๊บ น้องต้องรู้ว่าคอมพิวเตอร์ของน้องมันเป็นระบบปฏิบัติการอะไร ทีนี้น้องส่วนใหญ่แล้วเนี่ย พวกเราก็จะใช้ Windows อยู่แล้ว เป็น Windows 7 หรือ 8 อะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ต้องรู้ด้วยว่ากี่บิต แต่สมัยนี้ส่วนใหญ่แล้วจะ 64 บิตนะครับคำว่า Client นะ Client ทีนี้ ถ้าน้องน้องมั่นใจแล้วว่าใช่ 64 บิต เช่น Windows 7 64 บิต Windows 8 64 บิต น้องก็ต้องเลือกลิงก์ทางนี้นะครับ ทีนี้ก่อนจะเลือกเนี่ยน้องต้องดูตรงนี้ฮะ ตรงที่เมาส์พี่ชี้อยู่นะครับ จะมีสามเหลี่ยมจุดดำๆให้เราคลิกครับ คลิกหนึ่งครั้ง เลือกเกมนะครับ อย่าลืมเปลี่ยนนะครับ เพราะไม่งั้นมันอาจจะไม่เสถียร คลิก ตรงนี้เปลี่ยนปุ๊บ เราก็คลิกปุ่มดาวน์โหลดครับ บางคนเนี่ย ถ้าคอมไม่แรงปุ่มดาวน์โหลดเนี่ยอาจจะไม่ขึ้น อาจจะเป็นสีขาวๆว่างๆอย่างนี้น้องลองเอาเมาส์ชี้ดูนะครับ ด้านหลังสี่เหลี่ยมนี้ มันจะมีแต่บางเครื่องอาจจะไม่เห็น เสร็จแล้วนะครับ พอเป็นรูปมือ เมาส์กลายเป็นรูปมือปุ๊บ น้องคลิกดาวน์โหลดปึ๊บ ก็จะมานี่ฮะ เงื่อนไขนะครับ แปลไม่ออกก็ I agree ไป ติ๊กถูกช่อง I agree คือการยอมรับนะครับ เสร็จแล้ว submit ก็คือสำเร็จนะครับ เราตกลงแล้ว ยืนยันอีกทีนะครับ submit คลิกลงไป คลิกแล้วนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปติ๊กช่องใดๆ ให้เลือก no thanks ครับ take me to the download ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ เสร็จสิ้นทีนี้ของพี่มาแล้วตรงนี้นะครับ ระบบปฏิบัติการอื่นอาจจะไม่ขึ้นแบบนี้นะครับ อาจจะขึ้นมาที่ตรงกลางหน้าจอเลย น้องก็ลองดูว่า ตรงไหนคือดาวน์โหลดพี่เสร็จแล้วนะครับ พี่ก็เปิดขึ้นมา พี่แสดงโฟลเดอร์ปุ๊บ เสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะมี mark ไว้ สีนี้ mark ไว้น้องๆก็ double click นะครับ double click หรือจะคลิกขวา Run as administrator ก็ได้ถ้าง่ายๆก็ double click ครับ double click ปุ๊บ มันก็จะให้เราติดตั้งนะครับ ให้เราติดตั้ง ก็แยกไป น้องก็ทำตามครับ next next ไปแล้วก็ I agree นะครับ เสร็จแล้ว อันนี้ น้องก็อาจจะเลือกอันนี้ก็ได้นะครับ install just for me ก็สำหรับเรา กรณีที่เราอยากจะติดตั้งไว้ที่อื่น แต่ถ้าเอาง่ายๆเลยนะครับ อันนี้ ไม่ต้องทำอะไรเลย ให้น้องๆเลือกอันนี้นะครับ install for anyone using this computer แล้วก็ คลิกที่ next แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ไม่ต้องบาวนะ ให้ next เลยครับ เสร็จแล้ว ก็ให้กด next ต่อไป นะครับ อันนี้อย่าไปติ๊กนะ เพราะถ้าน้องๆติ๊กปุ๊บเนี่ย มันจะ install โปรแกรมนี้เพิ่มเติม ซึ่งอาจจะมี การทำงานที่ ขัดใจเรา แล้วก็ไม่ต้องติ๊กเอาออกซะ แล้วก็ next ครับ ก็ install ตรงนี้นะครับ ตรงปุ่มนี้ มันก็จะรัน นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย อันนี้ถ้าเกิดเราติ๊กอยู่ เราคลิก finish โปรแกรม Team Speaker หรือว่า TS นั้นมันก็จะเริ่มทำงานทันที แต่ถ้าน้องเอาติ๊กออก นะครับ น้องก็ต้องไปดับเบิลคลิกเองดังนั้นคราวนี้ให้น้องติ๊กที่ช่องนี้ครับ ติ๊กเสร็จแล้วน้องก็มาคลิกที่ปุ่ม finish รอนะครับ โฆษณาขึ้นมานะน้องก็ปิดไป เสร็จแล้วทีนี้มาดูการล็อกอินนะ ล็อกอินนะครับ ให้น้องๆคลิกที่ connection ด้านบนนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้ว เลือก connect ครับ เลือก connect คลิก มันจะมีช่องนี้นะครับ น้องให้น้องใส่ตามนี้เลย อันนี้ที่มันขึ้นอยู่แล้ว เพราะว่า เครื่องพี่มีโปรแกรมนี้อยู่แล้ว แต่พี่ทำซ้ำ เพื่อให้น้องๆได้ เข้า TS กันได้ นะครับ ช่อง Server Address นะครับ ให้ใส่ yakuza.ts3sv.com นะครับ น้องก็ดูตามเลยแล้วก็พิมพ์ลงไป ส่วน nickname นะครับ ก็คือชื่อเล่นที่เราจะให้แสดงใน TS นะครับ ก็ ให้ใส่ชื่อตัวละคร ในเกมเลย จะได้จำง่ายๆ ถ้าเป็นน้องใหม่ก็อาจจะใส่ ชื่อเล่น ลงไปด้วยนะครับ ใส่ทีเดียวคราวหน้าเราก็ไม่ต้องใส่แล้ว ก็เสร็จนะครับ ส่วน password นะครับ password นี้ ให้น้องๆไปถามใน clan เอานะครับ เพราะว่าทำออกสื่อไม่ได้ เป็นความลับ แต่ถ้ากรณีคนที่มียศนะครับ ไม่ต้องใส่นะครับ เพราะยศเขาสูง ยศใน TS เขาสูง ฉะนั้นเขาเปรียบเสมือนเป็นแอดมินเขาสามารถทำอะไรก็ได้ นะ ของพี่ก็จะกด connect นะครับ กดน้องกด connect เข้าเลย คลิก เข้าไป
Connected.
นะครับ
Channel switched.
นะครับ อันนี้จะเป็นหน้าตาการเข้ามาข้างใน นะครับ พอดีพี่ทำคลิปอยู่ ก็เลยเข้ามาในห้องส่วนตัว ซึ่งจะไม่มีใครสามารถเข้ามาได้ นะครับ นอกจาก คนที่พี่อนุมัติเท่านั้น ทีนี้น้องมาดูการตั้งค่าไมค์นะครับ ตั้งค่าไมค์ ตั้งค่าไมค์ก็เป็นขั้นตอนที่ 4 แล้วนะ สุดท้ายแล้ว นะครับ สุดท้ายแล้ว ตั้งค่าไมค์ให้น้องมาที่ setting ด้านบน setting ด้านบนนะครับ แล้วก็ option เลือก option นะครับ คลิก ถ้าเกี่ยวกับไมค์นะครับ น้องก็ให้คลิกรูปไมค์นะ capture นะครับ อันอื่นน้องๆไม่ต้องไปสนใจมัน ให้น้องๆดูที่วงกลม 3 ช่องนี้ ให้น้องเลือกอันที่ 3นะครับ พอน้องๆเลือกอันที่ 3 ปุ๊บ ให้มาดูข้างล่างมันจะมีเกจ นะ มีเกจอยู่ ทีนี้ น้องๆต้องสังเกตว่า เวลาน้องพูดเนี่ย สีไฟเนี่ยมันขึ้นข้างหน้าชื่อเราไหม หรือเวลาน้องพูดจบปุ๊บเนี่ยไฟดับทันทีไหม นะครับ ต้องเช็คเรื่อง delay ให้มาก ไม่งั้นจะทำให้เสียงสะท้อน นะครับ สังเกตของพี่ นะครับ ก็คือการปรับเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าไมค์แข็งก็จะไปถึง 50 แต่ถ้าไมค์อ่อนนะครับ ก็จะเป็นลบ50นะ ไมค์อ่อนกับไมค์แข็งต่างกันยังไงก็คือไมค์อ่อนเนี่ยก็คือยอมให้เสียง รอบข้างเนี่ยเข้ามาในไมค์ ได้ปกติหรือง่ายขึ้น ฉะนั้นถ้าเกิดน้อง อยู่คนข้างๆแล้วน้องคนข้างๆน้องพูดเนี่ยก็จะเข้ามาใน TS หมดเลย คนอื่นก็จะได้ยินด้วยก็จะเป็นการรบกวน นะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไปที่ 50 เลย มันก็จะดีที่สุด ไมค์แต่ละคนเครื่องแต่ละคนไม่เหมือนกัน น้องต้องลองเช็คโดยด้วยการ ดูค่าเริ่มต้นของเรา อย่างของพี่ตอนนี้ประมาณ 15เราสังเกตไฟนะครับ พูดจบปุ๊บไฟดับปั๊บไหม อันนี้จะมี delay อยู่นิดนึงนะฮะ ก็อาจจะเกิดการสะท้อนได้นิดนึง แต่ก็ คงไม่เป็นผลเสีย เดี๋ยวพี่จะลองปรับนิดนึงนะครับ ลองดูความแตกต่าง พอเสร็จปรับแล้วนะครับ ให้น้องๆ apply ดู แล้ว ลองสังเกตดูนะครับ พอ apply เสร็จแล้วมาสังเกตไฟที่หน้าชื่อ พูดปุ๊บ ดับปั๊บไหม เหมือนจะมีค้างอยู่หน่อย เหมือนฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลอ่ะ นะครับ น้องต้องสังเกตด้วยว่าเวลาน้องเริ่มพูด ไฟขึ้นทันทีไหม ถ้าเราพูดคำแรกมาแล้วไฟไม่ขึ้น นะครับ เราก็ต้องเลื่อน ลดไป นะครับ อันนี้ ถ้า น้องโอเคแล้วน้องก็กด โอเคดูนะครับก็จะไม่เป็นการรบกวนก็จะสามารถขึ้นไปบนห้องรวมตัวแล้วก็คุยกับคนอื่นได้ นะครับ ย้ำอีกทีนึงนะครับไปที่ setting option แล้วก็ใหม่ แล้วก็ คลิกที่วงกลมอันที่3นะครับ ไมค์แข็งก็ไปทางขวาไมค์ซ้ายไมค์อ่อนก็ไปทางซ้าย ไมค์ขวานะครับไปทางขวาเนี่ยไมค์แข็งเนี่ยจะทำให้เสียงรบกวนเข้ามาได้ยาก วิธีเซตนะครับน้องต้องลองเลื่อนไปเรื่อยๆดูและสังเกตไฟหน้าชื่อ เราพูดคำแรกไฟขึ้นเลยไหม ไม่ใช่เราพูดไป5คำไปออกคำที่3เขาก็จะไม่รู้เรื่องนะครับ แล้วเวลาเราพูดจบ ไฟค้างนานไหม ถ้าไฟค้างนานนะครับ ก็จะทำให้ไมค์สะท้อน ฉะนั้นแต่ละคนต้องเลือกระดับให้เหมาะสม แล้วโอเค นะครับก็มีเท่านี้ น้องๆก็ลองปรับดูนะครับก็ ขอจบคลิป การติดตั้ง TS นะครับ ขอฝากไว้ว่าถ้าเกิดเล่นที่ร้านนะครับ เวลาเลิกแล้วให้ล็อกเอาท์ออกด้วย นะครับเดี๋ยวคนอื่นเข้ามา หลอกลวง สวัสดีครับ